โรงเรียนหนองขาหย่างวิทยาจังหวัดอุทัยธานีค่ะได้ดำเนินกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมีกิจกรรมที่โดดเด่นและได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากการประกวดศิลปะหัตถกรรมนักเรียนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากรายงานค่ะ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการปรับลดเวลาเรียนในภาควิชาการลงโดยไม่กระทบกับเนื้อหาหลักที่ผู้เรียนควรเรียนรู้ โดยเพิ่มเวลาและโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยให้โรงเรียนเลิกเวลา 14:30 น.และหลังจากนั้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆนอกห้องเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ทุกด้านในรูปแบบของกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนหนองขายอย่างวิทยาได้ดำเนินการกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมาตั้งแต่ปี 2559 เน้นให้นักเรียนได้เกิดทักษะในทุกๆด้าน และปลูกฝังนักเรียนให้รู้จักการทำงานเป็นทีม ผลงานการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นของโรงเรียนหนองขายอย่างวิทยานะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการของโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และเป็นผลการประดิษฐ์ของน้องๆเหล่านี้ครับ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นของโรงเรียนหนองขายอย่างวิทยา เป็นอีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่น ได้รับรางวัลการันตีเหรียญทองชนะเลิศ จากการประกวดศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 66 ระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนักเรียนเหล่านี้จะนำวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาประดิษฐ์เป็นหิ้งพระ อ่างล้างหน้า และของใช้ต่างๆ มีครูผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำในทุกขั้นตอนของการทำงาน จนนักเรียนเหล่านี้สามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตัวพวกเขาเอง และนำไปเป็นอาชีพได้ในอนาคต
กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนหนองขยางวิทยา โรงเรียนรับนโยบายปี 2559 นะคะ ก็จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อเพิ่มศักยภาพของนักเรียนในเรื่องของ Head เรื่องของ Hand เรื่องของ Heart และ Health ซึ่งทั้ง 4 คุณลักษณะเนี้ยจะ นักเรียนจะได้เรียนรู้และก็ทำกิจกรรม ในส่วนของการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นนั้น ก็ฝึกนักเรียนให้มีคุณลักษณะคือใช้ทั้งสมองนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งทักษะการใช้มือการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ฝึกให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมีการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ แล้วก็ในการทำงานนั้นก็จะฝึกทำให้เขาเนี่ยได้เคลื่อนไหวร่างกายเป็นการฝึกทำให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีด้วย
นอกจากงานฝีมืออาชีพแล้ว ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยผ่านบทเพลงพื้นบ้านท่าโพประกอบการรำ ซึ่งในบทเพลงพื้นบ้านท่าโพนี้จะเป็นการบอกเล่าวิถีชีวิตของชาวท่าโพอำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งชาวบ้านมักจะนำมาขับร้องและรำกันหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อเป็นการผ่อนคลาย แต่ในปัจจุบันด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้การรำเพลงพื้นบ้านท่าโพ ไม่เป็นที่รู้จักของคนสมัยใหม่ ทางโรงเรียนจึงได้คิดที่จะอนุรักษ์ โดยได้บรรจุเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ได้รับความสนใจจากนักเรียนร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก การรำเพลงพื้นบ้านท่าโพของเด็กนักเรียนโรงเรียนหนองขาหย่างวิทยานะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นอกจากความสนุกสนานที่เขาจะได้รับกันแล้วนะครับเขายังได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ชาวท่าโพอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีกันด้วย อนุกุลเวียงแก้วถ่ายภาพ พิพัฒน์อัตพุทธ NBT รายงาน